สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ในยุคสมัยที่เราจะต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น ไหนจะเชื้อโรค เชื้อไวรัส ฝุ่น PM 2.5 ที่ทำร้ายสุขภาพร่างกายของเรา อะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าจริงๆค่ะ จะป้องกันได้ก็ต้องใส่หน้ากาก N95 นอกบ้านพอว่าค่ะ แต่เพื่อนๆคงไม่คิดใช่ไหมคะว่าในบ้านของเราเนี่ยก็มีฝุ่น PM 2.5 เหมือนกัน จะใส่หน้ากาก N95 อยู่ในบ้านก็ใช่เรื่องอึดอัดแย่จริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ต้องมีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตอยู่ในบ้านได้อย่างปลอดภัยนะคะ วันนี้นิวขอแนะนำเครื่องฟอกอากาศตัวนี้เลยค่ะ Philips Air Purify รุ่น AC3854 ตัวนี้เลยค่ะ จะมีดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะดีไซน์ใหม่เรียบหรูและทันสมัยนะคะ มีไว้ในห้องก็ดูคลาสสิกเข้าได้ทุกดีไซน์เลย ยุคสมัยนี้นะคะ หาอากาศบริสุทธิ์ได้ยากมากๆ ไม่ใช่แค่ PM 2.5 แต่ยังมีเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียไรฝุ่นเล็กๆ อีกเยอะนะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยมีอากาศที่ไม่บริสุทธิ์มีผลเสียต่อร่างกายมากๆนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็ผ่านการทดสอบจากไลฟ์ไวรัสสามารถกำจัดเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ A ได้ ไวรัส H1N1 และกำจัดเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9% และเขาเนี่ยรับรองโดยสถาบันระดับโลกด้วย ตัวนี้นะคะสามารถกำจัดอนุภาพขนาดเล็กถึง 0.003 ไมครอน โดยสถาบัน IUTA นะคะ ปกติแล้วเนี่ยจะเคยได้ยินแต่ PM 2.5 ใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้นะคะเล็กกว่า PM 2.5 ถึง 800 เท่า และยังเล็กกว่าขนาดของไวรัสด้วย นอกจากนั้นนะคะ เขายังสามารถสั่งการผ่านแอปพลิเคชันได้ด้วยค่ะ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนนะคะ ก่อนเข้าบ้านกลับมาจากทำงานเนี่ย เราก็อยากจะได้อากาศที่บริสุทธิ์ใช่ไหมคะ เดี๋ยวนี้จะพาไปดูหน้าตาของแอปพลิเคชัน และการทำงานกันเลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าตาของแอปนะคะ ชื่อแอปว่า Clean Home Plus นี่เราก็กดเข้าไปเลย เราสามารถสั่งเปิดปิดเครื่องได้ที่หน้าจอนี้ได้เลยนะคะนิวจะเปิดเครื่องนะคะ นี่เครื่องก็จะทำงานได้เลย เข้ามาในหน้าจอนี้นะคะ เราก็สามารถดูค่าต่างๆได้นะคะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ ดัชนีสารก่อภูมิแพ้นะคะ นี่ก็จะมีเกณฑ์ให้ดู 1 2 3เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะ ต่อไปนะคะเป็นค่าของ PM 2.5 นะคะ ตอนนี้เนี่ยค่าขึ้นไว้ว่า 23 นะคะ มีค่า PM อยู่ 23 นะคะ 23 เนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ เนี่ยไฟก็จะแสดงสีฟ้าขึ้นมา แล้วก็ค่าของแก๊สนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เราสามารถควบคุมการทำงานได้นะคะ จะให้มันเปิดหรือปิดไฟก็ได้นะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดนะคะ เราก็สามารถมาเปลี่ยนโหมดได้ มีโหมดอัตโนมัติ Turbo Mode แล้วก็โหมดตอนเรานอนนะคะ นี่ก็มี 3 โหมด เราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากใช้เป็นโหมดไหน สั่งการผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะคะ ในแอป Clean Home Plus เลยค่ะ หรือว่าเราจะเปิดปิดเครื่องตรงนี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวนิวจะปิดเครื่องให้ดูนะคะ นี่ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมากๆนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องกรองนะคะ จะให้อากาศสะอาดได้ภายใน 6 นาทีเลยค่ะ นิวก็ทำการทดลองทดสอบดูแล้วนะคะ จากอากาศที่แย่มากๆเนี่ยภายใน 6 นาทีนะคะ ก็กลับมาเป็นอากาศที่ดี เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ได้เลยค่ะ นี่อากาศดีๆนะคะ ไม่ต้องไปถึงต่างจังหวัดเลยค่ะ แค่เรามีเครื่องฟอกอากาศตัวนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสารก่อภูมิแพ้จากสัตว์ พวกขนสัตว์ต่างๆนะคะ ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้ได้ เกสรดอกไม้เอ่ยไรฝุ่นละอองฝุ่นต่างๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ และสปอร์เชื้อราได้ถึง 99.9% รับรองโดยสถาบันระดับโลกอีกเช่นเดียวกันค่ะ แล้ววิธีการเปลี่ยนไส้กรองนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ และยังหาซื้อได้ง่าย ๆด้วยค่ะ ปุ่มนี้นะคะจะเป็นสถานะของแผ่นกรองนะคะ เราก็ตรวจเช็คได้ว่าตอนนี้สถานะแผ่นกรองของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวเก็บแผ่นกรองนะคะ วิธีการเปลี่ยนเนี่ยก็ง่ายมากๆนะคะ เราก็ดึงอันนี้ออกมา แล้วก็ดึงถังแผ่นกรองตัวนี้นะคะออกมา ที่ตัวแผ่นกรองนะคะเขาก็จะมีชื่อรุ่นบอก เวลาเราซื้อเปลี่ยนเนี่ยเราก็ซื้อเป็นตัวรหัสนี้ได้เลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะนิวก็ได้สูดอากาศที่สะอาดได้อย่างเต็มปอดแล้ว ต้องขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย